สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดามมารอลูกชายแล้วนะคะ มานั่งรอบูบูอยู่ที่ศูนย์ mg อ่าเขาเรียกว่ารามอินทรากมสี่ ศูนย์นี้เป็นศูนย์ใหญ่พอสมควร แต่ตอนนี้บูบูยังไม่เสร็จเลยอะค่ะ อาจจะสักเย็นๆหน่อย แต่ว่าก็ เราใจร้อนอะเราเป็นห่วงลูกชายสุดที่รัก ก็เลยเออ มารอดีกว่า วันนี้ก็มานั่งจิบกาแฟ นั่งจิบกาแฟดูทีวี ข้างบนก็กว้างดีนะ แต่ก็แปลกใจขับบูบูมาได้เกือบสองปีอะ ก้านเบรก มีปัญหาละ ต้องวันนี้ต้องเปลี่ยนก้านเบรกอะค่ะ แล้วก็ อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เพราะว่าเกียร์มันมันรถมันสตาร์ทไม่ติดอะแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ย ยังไม่ได้คุยกับเซลล์ยังไม่ได้คุยกับช่างทั้งหมดอะนะคะ เดี๋ยวรอเขาอยู่ ตอนนี้ก็ก็คือนั่งรอ แต่ก็แปลกใจอยู่ดีอะเนาะ แต่คุณพ่อก็ก็เป็นห่วงอยู่ว่า เออทำไมมันเป็นแบบนั้นก็ต้องให้ คือให้ถามพวกช่างดีๆว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง แล้วที่สำคัญเพื่อนๆมาดามขับมาตั้งนาน ไฟหน้าซ้าย มันมันขาดอะมาดามไม่เคยรู้เลย แล้ววันนี้ช่างบอกว่าไฟหน้าซ้ายขาดก็ต้องเปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองด้วย แล้วก็ก็เลยบอกให้เขาว่าเช็คห้าหมื่นกิโลไปเลย วันนี้เช็คห้าหมื่นกิโลไปเลยนะคะ วันนี้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองเพราะว่าบูบูเนี่ยมาดามขับไกลอ่ะก็คือกรุงเทพกลับบ้านชลบุรีกลับชลบุรีกลับมาทำงานกรุงเทพวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องเช็คทั้งหมดของบูบูเลย เพื่อนๆค่ะมาดามรู้นะว่าเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้มาดามรถอ่ะแต่ว่ามาดามมาดามก็ ยังคิดมากอยู่ว่าเออทำไมรถเรามันขับแค่สองปียังไม่ถึงสองปีดีอะแล้ว มันจะต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อเช้าอาการมันน่ากลัวมากอะ น่ากลัวจริงๆนะมาดามจะบอกว่ากำลังขับไปทำงานอะใช่ไหม ขับอยู่บนถนนดีๆ ไฟขึ้นทั้งหมด พอไฟขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันส่ายอะแล้วมันกระตุก อ่าคันเขาเรียกว่าเกียร์ไหม มันไปที่ P โดยอัตโนมัติอะแล้วเครื่องมันดับ เพื่อนเชื่อไหมว่ามาดามกลัวมากอะมาดามกลัวมากแล้วก็กลัวว่า มีรถคันหลังวิ่งมาหรือเปล่า ถ้ามีรถคันหลังวิ่งมานะ คือมันมาชนมาดามเต็มๆเลยนะ ณ ตอนนั้นคือตกใจ รีบส่งไลน์หาคุณพ่อ ส่งไลน์หาคิดได้คนเดียวคือส่งไลน์หาคุณพ่อเลยว่าเออโทรหาคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย ว่าเออคุณพ่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บนถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็ยังดีที่ยังไม่ได้ขึ้นทางด่วนไง ก็คือยังอยู่หน้าถนนนวลจันทร์อยู่ แล้วก็มีตำรวจมามาช่วยแล้วก็มี มีคนมาช่วยเยอะอะค่ะ แล้วก็เอารถเข้าข้างทางได้นะคะ แต่ณตอนนี้คือก็เลยโทรหาศูนย์ mg เร็วมากบอกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ศูนย์ mg เนี่ย ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของ mg มาดามประทับใจมากเลยต้องขอชม เร็วที่สุดเลยอะ มาดามโทรไปนะ ลูกค้าสัมพันธ์รับสายเลยนะคะ แล้วก็คุยกับช่างเลย แล้วก็ เขาบอกเลยว่าให้เราใจเย็นๆแล้วมีสติ แล้วจะส่งรถสไลด์มารับรถเราไปที่โชว์รูม ไปที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเราอะรู้สึกประทับใจว่าแป๊บเดียว แต่เขาแจ้งเราว่ารถสไลด์จะวิ่งได้คือหลัง สิบโมงเป็นต้นไป แต่เราก็โอเคเป็นห่วงงานว่าเสร็จแล้วอาจจะกลับไปทำงานที่ไหนได้มันกลับไม่ได้ เราก็เลยขอบอกว่างั้นขอรถฉุกเฉินแบบรถสไลด์ฉุกเฉินแบบรวดเร็วได้ไหม เขาก็เลยส่งมาให้ภายใน สี่สิบห้า นาทีเพื่อนๆ รถสไลด์มาถึงภายใน สิบห้า สี่สิบห้า นาทีหลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่ต้องรอ สิบ โมงเลยนะคะ และที่สำคัญนะ รถช่วยเหลือฉุกเฉินฟรีนะคะ มาดามไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะ แล้วก็ให้ตังน้องที่คนขับรถสไลด์เนี่ยไปกินกาแฟเล็กๆน้อยๆเองค่ะ เป็นเพื่อเป็นสินน้ำใจ แล้วก็มาที่โชว์รูมที่ที่ที่นี่ละค่ะ เป็นเป็นโชว์รูม เป็นศูนย์บริการที่บูบูเขาเข้าตลอดนะคะอ่าตอนนู้นก็รถสไลด์ก็มาส่งที่นี่เหมือนกันที่รามอินทรากมสี่นะคะ เป็นศูนย์ mg ใหญ่เลย ข้างบนเขาก็กว้างนะคะ กว้างเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม กว้างมากเลยค่ะ นั่งดูทีวี อันนี้นั่งคอยอยู่ชั้นสองนะคะ นั่งคอยอยู่ชั้นสองบูบูยังไม่เสร็จ แล้วก็ตอนนี้รออยู่นะคะ รออยู่ แต่ประทับใจทุกอย่างนะ ประทับใจตั้งแต่ลูกค้าสัมพันธ์ของ mg แล้ว ประทับใจช่างน้องๆบริการที่ศูนย์บริการทั้งหมดของรามอินทรากมสี่นะคะ แล้วก็ประทับใจที่เรามานั่งรอ แล้วก็แอร์เย็นๆ ใจเย็นๆ มีสติ ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้มาดามโรสนะคะ